ใช่ไหมคะ โต๊ะไหนเอ่ย แถบนั้นเห็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สักครู่นะคะ เอาล่ะค่ะมาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้มีเพลงมาฝาก หลายเพลงมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ มาสนุกกันนะคะ มา ร่วมสนุกกันนะคะในวันนี้นะคะเพลงต่อไปก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะ มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเธอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางเพื่อได้มีเธอ ผิดถูกที่ฉันทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็นไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ทรมาน ใครได้พบเธอยิ่งต้องการอยากจะครอบครองไว้ข้างกาย ตัวของฉันเองเพราะรักเธออยากให้เธอมาอยู่ใกล้ใจ ยอมทำทุกทางเพียงได้เธอมา ผิดถูกที่ฉันทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็นไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้แค่ใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้แค่ใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคง ต้องยอม ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ เห็นทุกคนนั่งแบบนี้เนี่ยแกรงอยากจะไปลุกขึ้นมาให้ยืนเต้นด้วยกันจริงๆ โอเคไหมคะพี่ๆถามคนฝั่งหน้าก่อนดีกว่าถามพี่ๆประธานก่อนดีกว่าโอเคไหมคะ ยิ้มแสดงว่าโอเคนะคะโอเคนะคะฝั่งนี้ล่ะคะโอเคไหมคะเดี๋ยวจะลงไปหาถึงที่เลยนะคะข้างหลังก็ไปได้นะคะ โอเคไหมคะเรามาเต้นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาสนุกกันเลยดีกว่าค่ะกับเพลงนี้เลยค่ะ Too much so much very much ค่ะ เออ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว ว้าวว้าว เจ็บนานๆจะไปรักใคร จะมาจากไปจะเคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป ว้าวว้าว เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู แกลองคบแกเซ็งใจเจ้ากันก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมจึง
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
วู้ ลงไปหาพี่ๆทุกคนบ้างดีกว่านะคะ แกรนไปทางไหนนะคะ ต้องลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันโอเคไหมคะ ฝั่งนี้ดีไหมคะ
ตื่นมากับใจที่เต้นรัวทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว ว้าวว้าว เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบกะเซ็งใจเจ้ากำเพราะรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
พี่คนนี้ยกมือเลยนะคะ
Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดอ่ะแรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลับวันผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าว่าสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอ่ะผิดหวังยังกับพระรามสลองลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่จำคำครู love you too much loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว
เออเออ
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you ฉันก็ตาย
โอ้โหสู้ตายมากนะคะ
I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวู้ปรบมือตามได้นะคะ เออเออ วู้วู้ ขอบคุณค่ะ
I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
ขอบคุณค่ะ แม่สนุกสนานนะคะค่ะถ่ายรูปเหรอคะได้เลยค่ะ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะร่วมสนุกกันนะคะเอ๊ะขึ้นเวทีตรงไหนนะ <laughs> โอเค นะคะ แหมนานนะคะถ้าใครโดยเฉพาะพี่ๆผู้หญิงนะคะถ้าใครร้องเพลงนี้เต้นเพลงนี้ได้นะคะลุกขึ้นมาส่ายสะโพกด้วยกันนะคะกับเพลงนี้เลยค่ะผีเสื้อราตรีค่ะ
จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวยสวย ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียเป็นสีสันตั้งแต่หัวใจทั้งคืน อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียเป็นสีสันตั้งแต่หัวใจทั้งคืน อาจมีสักคืนที่ใจ ที่ไม่มีไฟร้อนรน และความรักยังวนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียเป็นสีสันเติมเต็มหัวใจทั้งคืน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียเป็นสีสันเติมเต็มหัวใจทั้งคืน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มา ร่วมความสุขนะคะมา ให้แกรนได้มอบความสุขกับทุกคนที่นี่นะคะ มีความสุขจริงๆนะคะในวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆน้องๆทุกคนด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับ แกรนด์สตาร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนต่อ ก่อนที่จะไปพักผ่อนเนี่ย มีอะไรอยากจะแสดงความยินดีกับการสถาปนาสมาคมในวันนี้ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ยินดีมากเลยนะคะ บินมาจากกรุงเทพมาที่หาดใหญ่เลยนะคะ เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ใน พิธีสถาปนาสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆ ให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะคะ ยังไงก็ ฝากด้วยละกันนะคะ ก็ ผลงานล่าสุดตอนนี้
เหนื่อยใช่ไหม พี่ให้หายใจก่อน 3 วิ 1 2 3 โอเค
<laughs> โอเคค่ะ ผลงานล่าสุดตอนนี้ของแกรนนะคะ คืออัลบั้ม Live to Dance นะคะ เป็นอัลบั้มคู่กับพี่ฮั่นเดอะสตาร์8นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้วางแผงอัลบั้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ แล้วก็ถ้าเจอกันที่ไหนคราวหน้าก็อย่าลืมทักทายกันได้นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Grand The Star ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
เห็นทุกๆท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรติของเรายังคงอยู่ที่นี่ไม่หนีกลับบ้านไปไหน แสดงว่ากำลังรอช่วงต่อไปของเรานะคะ กับช่วงเวลาของการมอบโชคให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นั่นเอง ตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มจากรางวัลแรกกันเลยนะคะ รางวัลแรกของเราเป็นทองคำใครอยากได้ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ปรบด้วยอยากได้ด้วยเหมือนกันนะคะและในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณปราโมทแซ่อึ้งค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัททักษิณยนตรการหาดใหญ่จำกัดกรุณาให้เกียรติขึ้น หาผู้โชคดีที่จะได้ ทองคำกลับบ้านไปในวันนี้ค่ะ จริงมาให้ดูกันนะคะ กล้องอยู่ไหนคะ กล้องไหนยกมือนี่อ่ะ อุ้ยหนักหนักมากเลย <laughs> ถ่ายซูมเลยซูมอ่ะเดี๋ยวทำให้ยื่นให้เอาไหม อยู่ตรงนี้นะคะเชิญจับได้เลยค่ะ <laughs> โอเคได้แล้วนะคะและสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับจี้ทองคำไป ได้แก่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดภัทรนันท์ขนส่งค่ะ อย่าเฮอย่างเดียวนะคะเฮแล้ววิ่งขึ้นมารับของด้วยนะคะ เขาเฮ ขอเสียงปรบมือด้วยความอิจฉาให้กับผู้ที่ได้รับจี้ทองคำจากฮีโน่ไปด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราต้องขอขอบคุณคุณปราโมทแซ่อึ้งด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลเครื่องเล่น Blu-ray ให้ทุกคนนะคะได้ชมภาพยนตร์แล้วก็ DVD แบบชัดแล้วก็เห็นแบบทุกมิติเลยนะคะในโอกาสนี้ต้องขอเชิญตัวแทนจากบริษัทฟูโซทรัคประเทศไทยจำกัดกรุณาให้เกียรติขึ้นจับรางวัลด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ เอาล่ะเราจะไปดูกันนะคะว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนี้กลับบ้านไปค่ะ และผู้โชคดีที่จะได้รับเครื่องเล่นบลูเรย์กลับบ้านไปในค่ำคืนนี้ได้แก่ BR Logistics ค่ะ 1 2วิ่งวิ่งวิ่ง นะคะเราก็จะได้ยินมีเสียงชัยโยอยู่ตามที่ต่างๆนะคะใครที่มีความรู้สึกอยากจะชัยโยนะคะก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการปาร์ตี้ให้ทุกคนได้มาสนุกสนานกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วต้องขอขอบพระคุณนะคะ ตัวแทนจากบริษัทฟูโซทรัคประเทศไทยจำกัดนะคะ เดี๋ยวเครื่องเล่นบลูเรย์เดี๋ยวเราจะตามไปให้อีกทีหนึ่งนะคะลำดับต่อไปค่ะ ต้องขอเรียนเชิญคุณณัฐพลพิพิธประพัฒน์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดบนเวทีค่ะ ของรางวัลของเราเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างประกอบไปด้วย Home Theater ใช่ เอ๊หมดแก้วป่ะคะหมดแก้วป่ะ อยากรู้จังเลยว่าเขาพูดว่าอะไรอะคะหนูได้ยินคำเดียวว่าอีซูซุอย่างอื่นหนูไม่ได้ยินเลย อ๋อ ขอโทษนะคะก่อนจับหนูขอถามหน่อยว่าข้างล่างเนี่ยค่ะเขาว่ายังไงกันบ้างเหรอคะ
ว่าเรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้ค่ะหนูเห็นเขามีชัยโยชัยโยเขา
ได้ยินชัดไหมฮะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินไม่ชัดครับ ต้องชัดกว่านี้นะฮะ
1 2 3
โอ้โห ชัดไหมฮะ
เริ่มจะชัดแล้วค่ะ พี่ต้องการกำลังเสริมเมื่อไหร่บอกนะคะเดี๋ยวหนูจะไปช่วยให้หนูเป็น walker มาก่อนสามารถช่วยทำ home theater ค่ะ ชุดใหญ่เลย และผู้โชคดีของเรา ได้แก่ มีเพลงไหม คือมันเป็นอย่างนี้ ไม่เก่งภาษาไทยมากแต่จะพยายามอ่านให้ถูกถ้าหนูอ่านผิดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พอหนูถามท่านแล้วท่านก็บอกว่าอ่านแบบนี้แสดงว่าหนูก็พอได้อยู่ <laughs> สริตพงษ์โลจิสติกส์ค่ะ อ่านถูกไหม อ่านถูกนะสอเสือ รอลึ สริตสริตขอบพระคุณมากค่ะหนูจะไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมสริต อ๋อริตอยู่ไหม สามอะไรเขานับจากหนึ่ง อ๋อพี่เขานับสามหมายถึงว่าพี่เขาขอสามแก้วค่ะยังไงรบกวนบริกรช่วยนำเครื่องดื่มไปเสิร์ฟให้ด้วยนะคะ เขาตั้งชื่อดีแล้วค่ะหนูอ่านไม่ถูกเองค่ะ อ่านยาก สริตใช่ไหมคะเชิญค่ะ รับรางวัล home theater จากอีซูซุไปเลย ใกล้กันอีกนิดนะคะ สาวสวยประกบซ้ายขวาเลยนะจ๊ะ นี่เขาเป็นคาราวานนะคะเขาจะไปทุกโต๊ะไปหมด ยินดีด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ รางวัล LED TV 47 นิ้วค่ะ มา โอ้ไม่อยากได้หรอไม่มีเสียงตบมือเลยอ่ะ และผู้โชคดีของเราได้แก่ SVG Transport ค่ะ 1ใคร2นานมาแล้ว แต่ละคนเขาจะมีบูมของตัวเองใช่ไหมคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนนะคะเรายังเหลือรางวัลใหญ่ของเราอีกหนึ่งรางวัลบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้ากลับถือว่าสละสิทธิ์ทันที ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเอาล่ะและตอนนี้มาถึงรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของเราในค่ำคืนนี้บางคนบอกอยู่ที่บ้านน่ะดูทีวีจอมันเล็กๆเราก็เลยมีนี่มอบให้นะคะพลาสมาทีวี50 นิ้วอยากได้ขอเสียงปรบมือค่ะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการขนส่งนะคะทีวีจะใหญ่แค่ไหนเรามีโลจิสติกที่จะดูแลให้คุณได้ เปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าหนูว่าการที่หนูพูดว่าได้แก่เนี่ยมันเป็นการว่าคนที่หนูให้เนี่ยแก่หนูจะอ่านแบบใหม่ และผู้ที่ได้รับรางวัลพลาสมาทีวี50 นิ้วได้หนุ่ม หรือได้สาว ได้แก่ ถ้าอ่านแล้วเนี่ยนับ1 ถึง 5ไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะ เชื่อไหมหนูชอบมากอะเวลาคนมองหนูอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีคนเขาสนใจหนูก็จะหยุดเงี้ยไปเรื่อยๆได้หนุ่ม KL Logistics ค่ะ อยู่ไหนคะหนึ่ง ในระหว่างนี้นะคะ ขอเครื่องดื่มบนเวทีสัก2แก้วด้วยนะคะ ไหนๆสายแข็งมาอยู่บนเวทีกับเราแล้ว เราต้องมาดื่มร่วมกันสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สมกับการเป็นพิธีการสถาปนาสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ค่ะ โอ้โห รับไปเลยพลาสมาทีวี 50 นิ้วค่ะ อยู่บนเวทีก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ขยับนิดนึงนะคะ ขยับมาทางนี้นิดนึงค่ะ แล้วของตัวเองอะไม่เอามาเหรอ <laughs> เชิญเครื่องดื่มมาได้เลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้หนูเห็นฝั่งนี้กับบูม ฝั่งนี้ก็ช่อยย่อนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแก้วไหมคะอันนี้ ใครอยากให้หมดแก้วตบมือ ยืนขึ้นเลยค่ะทุกคนยืนขึ้นพร้อมๆกันเลยนะคะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ท่านนายกคะหนูขออนุญาตรบกวนให้หมดแก้วด้วยนะคะ เอาวัยรุ่นทุกคนยืนขึ้นหน่อยค่ะ ท่านคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีฉลองมงคลสมรสของทั้งสองท่าน เต็ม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 ให้หนูเหรอ โคศกด้วยเอาเลย เราจะมีการอะไรยังไงกันก่อนดีคะเกริ่นนำว่ายังไงดี
เอานู่นแล้วครับไปไหนละหางเครื่อง
พี่ครับ พี่คะ หนูให้ไมค์พี่เลยแล้วกันหรือพี่จะเชิญเขาขึ้นมา ขอรบกวนเชิญพี่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ เชิญขึ้นมาเลยมาเลยมาเลย หนูเห็น